ไปไปแหลกตัวเองนู่นไป
ยำถาดกับยำใหม่ๆอ่ะยำอันไหนอ่ะ ฮะ
อ่ะ
เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
สวยสวย
ไก่ละไก่สุกละ
โอ้รอนะผมแห้งเหมือนกัน
2 ขีดก็120
ได้ได้
ว่ามันอร่อยนะจะเสียดาย
ใช่เดี๋ยวหนูเสียดายหนูต้องลงมาซื้ออีกรอบ
ใช่ครับผม
พูดไปเรื่อย เดี๋ยวหนูขอสแกนนะคะ
ได้ครับผม
เอา ยัง
ครับผมได้แล้วครับผม พูดถึง10 นาทีผมบอกแล้วว่า10 นาทีไวเนี่ย ถามไฟมันได้ที่แล้วครับ เจ็บหลด เอาแบบไหนนะครับผม
ไล่ใกล้
เอาใส่เนาะใส่
ของใคร
ของเพิ่นก่อน
บ่
ครับผมรอแป๊บหนึ่ง
มีอะไรบ้างคะ
มีหมูกับไส้อย่างละขีดแล้วก็ซุปหน่อไม้
ก็นี่ไง ทีนี้80 บาทจ้า ได้ครับ
เอาเผ็ดไหมคะ เผ็ดไหม
บอกไปไหนครับ ผมลองได้เลยบ่นะ
ได้แล้วในถุงอ่ะ
ครับขอบคุณครับ อาป๋า
เอาขีดหนึ่ง
ครับใส่ขีดหนึ่งครับผม
ใส่ใส่ นี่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 เออ
เอาตัวนี้เนาะสมแซ่บเอาขีดหนึ่ง นี่ครับผม เป็น110 บาท ครับผม
ใครเอา
รับเป็น รวมกันได้นะครับ
เอาอะไรคะ
ครับรวมกันครับ
ใครมาก่อนคะ เนี่ยมาด้วยกันด้วยกัน อ๋อ เอาเผ็ดไหมคะ
คนละครึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ว่าพิกัดมันสิมาดึกๆโมแมนตัวพิกัด
อะไรดีคะ ได้ค่ะ จ้า
เตรียมพร้อม
แค่นี้หมูเนื้อ
หมูค่ะ คอหมูค่ะ
เป็นคอหมูครับคุณพี่
เป็นคอหมูค่ะ
ฮะ พอขนาดนี้ เนาะ พอสวัสดีพ่อเนาะ โอเค เดี๋ยวทางนั่นเนาะ พวกจำจับ โอ้ โอ้ยคักขนาด หอมมีหวย มักดนแล้วเนี่ย แซ่บขนาดแล้วเจ้าเมื่อไหร่
เอาซุปไปราดเป็ด
ได้จ้า รอสักครู่ค่ะ
2 ขีด 100 บาทครับโอ้
ได้ค่ะโอนหรือว่าสแกนคนละครึ่งคะ โอนหรือว่าคนละครึ่งคะ
แซ่บจนเรียกมือคนละ จัดได้ที่
แป๊บหนึ่งนะคะ ลาบเป็ดทำซุปหน่อไม้แป๊บหนึ่งใส่มะนาวไหมคะ
มันเปรี้ยวกว่าอยู่ไม่มากไหม
เปรี้ยวไม่มากนะ
ไม่มากไปได้
อันนี้เอาทั้งชิ้นเลยนะครับ
หมดเลย
ครับ
พันเป็นพัน
ได้ครับ50 60หรือ75 บาทครับ
รวมกันเท่าไหร่
75กับ120เป็น195 บาทครับผม แยกถุงนะครับ
ครับ
ที่ตลาดนี้พอไหมครับผม
โอเคครับ
รับอะไรดีคะ รับอะไรดีคะลาบหมูลาบเนื้อลาบเป็ดเนื้อแดดเดียวคอหมูอบหมูย่าง มาเลือกได้เลยค่ะ50 บาทค่ะ เอาส่วนไหนดีคะคอหมูนุ่มๆเลยจ้า ลาบเป็ดลาบหมูลาบเนื้อซุปหน่อไม้จ้า แล้วค่ะใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับผม
จ้ะขอบคุณค่ะ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ จ้าขอบคุณค่ะ
ดีวันศุกร์พ่อเขาก็อยากจะกินไงจะซื้อไปฝากพ่อวันเสาร์ก็เลยว่า
เขา จ้า
ซื้อไปแต่แบบว่าไปนั่นเอาไง
จ้า ได้ค่ะรอสักครู่จ้ะ
ครับจัดได้เลย รับไปเลยครับผม ได้เลยนะ
โอเคครับ
คนสวยอ่ะ ข้างๆนั่นน่ะ อร่อย
ผมนี้ครับผมวันนี้
ไม่มีก็กินได้
<laughs>
ไม่ได้เว้ย
เอาอย่างเนาะ เอาข้าวหมูด้วยตับครับ ขอเนาะ
คอหมูย่างหมูสัน
ครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับผม เอาเท่าไหร่ดีครับ
หมูย่างไส้หมูตัน
ขีดละ60 บาทเพราะว่าพี่ชอบกินไส้ก็เอาครับผม กินแบบนี้ไป ใส่เลย
ไหนวะ
ได้
กินแบบนี้ใจวะ
ใส่เลยแห้งชอบโอ้ยใหม่ครับ โอ้ไรใหม่ครับหมูเขา
เท่าไหร่นะป้า
60 บาท
ไม่ได้ยาก
หมูนะ
เอาเผ็ดไหมพ่อ หมูทรงเครื่องของเราคือเราปรุงรสให้แล้วอร่อยเลยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอีกรอบค่ะหมูอบทรงเครื่องรสชาติไม่หวานเผ็ดนิดๆออกรสเผ็ดนิดๆกลมกล่อมกลิ่นหอมเป็นกลิ่นหอมของสมุนไพรนะคะเป็นสมุนไพรไทยเครื่องปรุงเราเน้นสมุนไพรล้วนๆพริกไทยกระเทียมรากผักชีแล้วก็ใส่น้ำมันงาเพิ่มเข้าไปอีกหมูอบทรงเครื่องนี่ก็คือมีคนใจดีให้มาค่ะตอนแรกทำงานโรงงานแล้วเจอภาวะโควิดหยุดสายการผลิต3 เดือนไม่ได้ทำอะไรรู้จักกับเฮียว่าอยากขายของไหมให้ไปเรียนสูตรการทำหมูกับเขาเมื่อก่อนเขาก็ทำขายแต่เขาเลิกทำไปแล้วแล้วทีนี้เขาก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้เราทำขายเพราะว่าเราตกงานเรียนเสร็จก็ขายเลยต้องรีบลงมือทำเลยค่ะรอช้าไม่ได้ต้องรีบทำเลยเพราะว่าตกงานมาหยุดทำงานมาก็3 เดือนแล้วก็ต้องรีบขายของเลยค่ะเพื่อที่จะรีบหาเงินตอนแรกลูกค้าก็ยังไม่กล้าเท่าไหร่คือผลตอบรับแรกๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ทำสู้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำขายออกตลาดทุกตลาดตรงไหนที่เขามีตลาดเราก็ไปจนทั่วจนลูกค้าติดมีหมู3ชั้นมีไส้อ่อนมีซี่โครงอ่อนเลือกหมูยังไงเราไปซื้อหมูที่ตลาดเองเราจะไม่สั่งเพราะว่าเราเคยสั่งหมูแล้วเขาเอาหมู ไม่ดีมาให้เราเป็นหมูแช่อย่างคอหมูนี่ก็เอาหมูที่แบบมีส่วนมันเยอะมากมาให้เราไม่สวยเราจะไปที่ตลาดเราเห็นคอหมูร้านไหนสวยเราก็ซื้อคอหมูของร้านนั้นเราจะไปคัดเลือกเอาเองเลยค่ะไส้อ่อนเราจะไม่ใช้ไส้ขมมาขายไส้อ่อนเราจะมีการคัดเลือกโดยเอามีดกรีดเลยว่าถ้าเป็นไส้อ่อนอ่ะข้างในของมันจะต้องเป็นสีน้ำนมไม่เป็นสีเหลืองถ้าออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆขมแน่นอนค่ะไส้ของเรารับประกันไม่เหนียวเพราะว่าเราต้ม1 ชั่วโมงเราต้องต้มก่อนต้มเพื่อให้มันไม่เหนียวค่ะ แล้วก็ให้มันสุกต้มเพื่อให้มั่นใจว่ายังไงมันก็ต้องสุกแน่นอนบางทีอบมันก็สุกไม่ทั่วถึงกันแต่ต้ม1 ชั่วโมงยังไงก็สุกค่ะราคาขึ้นอยู่กับราคาหมูตามท้องตลาดค่ะวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยเป็นของที่มีราคาแพงขึ้นตามท้องตลาด อยู่ลาดพร้าววังหิน 43 ลาดพร้าววังหิน 43 ค่ะตลาดแม่ประคองค่ะขายวันไหนบ้างวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ค่ะประมาณบ่าย 3 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะโทรเข้ามาก่อนเบอร์ 0954037792 ค่ะโทรถามได้เลยค่ะ